สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกับผมนะครับธงชัยเบนซินเล็ก ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เจอกันในวันที่ 11 เมษายนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลสงกรานต์ สำหรับท่านไหนที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้สนุกกับการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาทดสอบเครื่องบินบังคับนะครับ ที่ผมได้ทำขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมทำขึ้นเพื่อที่จะฝึกทักษะการบิน เพื่อที่จะเอาไปบิน เพื่อที่จะเอาไปบินเครื่องบินเครื่องตัดหญ้าลำใหญ่ๆของผมที่ผมทำนะครับ ก็ลำนี้ผมเพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็ถือโอกาสวันนี้มาทดสอบการบินว่ามันจะผ่านไหม ถ้ามันผ่านก็จะใช้เครื่องลำนี้เป็นลำฝึกบิน ฝึกทักษะนะครับ ก็สาเหตุที่ทำกล่องไว้ข้างล่างคือไม่อยากเจาะครับ ก็เลยทำกล่องไว้ข้างล่างไม่รู้มันจะโอเคไหม ก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ค่อยๆไป ค่อยๆมานะครับ ขับขี่ปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพ เดี๋ยวจะทดสอบเครื่องบินลำนี้ก่อนนะครับ ว่ามันจะโอเคไหม ถ้าโอเคก็จะใช้ฝึกบิน นำเลย ตัดหญ้า ตัดหญ้าสูง แม่นอยู่ มันจะหลุดนี่
ของโปโปว่าบ่เปิด
โอเคครับ มาดูกันว่ามันจะได้ไหม ถ้าผ่านก็อย่างที่บอกครับ เหยียบเลย ดอกเดียว
เอาใบพัดหักเด้ มีใบพัดอีกบ่พ่อ
เบาหัว
มีบ่พ่อใบพัดอีก เบิดแล้วแต่ใบพัด
เอามาใบเดียวกันครับ คือหยังวะ โอ้ย อันนี้หลุด
อีหยังพ่อหลุด
บ่ผ่าน มันบ่ได้สัตว์ตัวจริงบิน
หัวบ่หัวเบาโพดติ คือบ่เอาแบบมาไว้หัว
กาวกูก็ลืมเอามาเว้ย ชิบหายละ
คือบ่กลับไปเอาใบ
ใบ บ่ได้สนเลย
ปิดก่อนบ่นี่ ฮะ
มันไปจั่งซั้นบ่ เออ ไปงั้นเร็ว อันนี้ก็หลุด โอ้ กูก็บ่ได้เบิ่งหามันนี่ เกี่ยใหม่กัน
ปิดเลยบ่นี่